นี่จ้า เอานี่ก็มันดอกไง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้กลับมาพ้อไก่กับพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด channel เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องหิมะตก snow ตก snow ตกเด้อพี่น้อง ไก่กับพาพี่น้องไปเล่นหิมะเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาไปเก็บเห็ดหูหนูจ้าพี่น้อง กะสิมีทิมมี่เด้อจ้าพี่น้อง โซเฟอร์เฮาเด้อจ้าเนาะ อันเดอร์เลน
Hello, how are we doing?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปทั้งสามคนเลยจ้า ไปเล่น ไปท่ามกลางหิมะตกแล้วจ้าพี่น้อง แบบว่าตื่นเต้นมากเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องเก่าล่ะพี่น้องว่ามันสิดอกใหญ่ไป ตอนที่ไก่ไปน่ะมันดอกน้อยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจังใดไก่ก็สิพาพี่น้องไปมื้อนี้ละจ้า ไปกันเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะไป เข้าไปนี่ก็บ่ไกลจากบ้าน บ่รู้ว่ามื้อนี้สิเห็นเห็ดหูหนูบ่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจังใดเฮาก็ไปมาลุ้นกันพี่น้อง เฮาก็สิมา ไปจ้าพี่น้อง ไปเก็บเห็ดกันเลยจ้า ไปเก็บเห็ดหูหนูกันเลยจ้าพี่น้อง มาค่ะ โอ้ย สิเห็นบ่ นี่ นี่ นี่เลยแม่ เก็บอยู่นี่ล่ะบิงโก เข้าไปเลย นี่ น้ำมูนี่เหรอ มันจะเห็นบ่ เอามึงล้มติบิงโก ติบิงโก <laughs> ติบิงโก มึงล้มเตี่ย อีหลีเนี่ย อีแท้เนี่ย <laughs> บิงโกล้มอ่ะ หัวสักกุดุลละ
เดี๋ยวนี่คือว่ามีเห็ด
มีดิเดี๋ยวมึงสั่งตาถั่วแท้
เอ้ย
เฮ้ยแม่ ตั้งเห็ดตัวไหนแม่ พี่น้อง พี่แม่ แช่แข็ง เห็ดแช่แข็ง แม่ มีตัวหลายกระดอแบบเนี้ย เต็มไม่แต่เห็ดหูหนูตัวนี้แม่ พี่น้องมึงดู ตีจ้ามาแล้ว เก็บเห็ดแช่แข็งพี่น้อง แข็งทื่อเลยอะ <laughs> พี่ก็แข็งกระดือเลยอะ เอาจ้าพี่น้อง <laughs> เห็ดแช่แข็ง เห็ดหูหนูแช่แข็งพี่น้อง เนี่ย เต็มอยู่ ฮะแข็งเหรอ เพียเต็มอยู่พี่น้อง เก็บเอาละ เต็มอยู่
ข้างในแม่หัวมันมีอยู่นี่
โอ้แม่ก็มาทีนึงแล้วเนาะมารอบแรกแม่
อ๋อ
นี่มันแข็งเลยนะมันแข็งเลย แข็งทื่อเลยอ่ะ เพีย อุ้ยเพียพี่น้องมันแสแข็ง เพราะเป็นอย่าง เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปละลายน้ำแข็งแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยหนาวก็หนาวที่เนี่ย นี่ขอบจะเก็บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ เก็บมาเลย พูดล่ะเต็มอยู่เป็นกอมีแต่ดอกนี้ไง แล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่ พูดไหมดอกใหญ่ๆข้างล่างเลยขันมาหวานนี่ก็สิดีติล่ะเนาะ จิบ่มีน้ำแข็ง เห็ดหูหนูแช่แข็งยังวะ พูดไหม พูดไหม Yeah, the same one. Because it's too young when we coming อ่ะ รอบสองแต่พี่น้องกำลังใหญ่กำลัง อันนั้น นุกหนานนุกหนานหนาวก็หนาวมือ นี่ เป็นวันที่ท้าทายเด้พี่น้อง <laughs> เป็นมือที่ท้าทายจ้ะพี่น้องเอ้ย พูดล่ะ <laughs> ขาวไปเบิดพี่น้อง ขาวไปเบิดเลย เต็มอยู่เนี่ย นี่แต่เห็ดหูหนูตัวเนี่ย นี่แหละเห็ดหูหนูใส่แข็ง พูดล่ะแต่ดอกใหญ่ๆแต่พี่น้อง ค่อยๆเก็บเอาจ้ะ นี่ นี่ เขี่ยออกก็จะเห็น นี่จ้า ก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่ มันมักแดด เอ้ยมันมักอากาศเย็นเด้เห็ดหูหนูเนี่ยเนาะเพราะว่า ตอนจิกพวกไก่ไปเก็บ เห็ดผึ่งเห็ดหยังก็ทันได้ออกปานนั้นเด้ นี่จ้าเบิ่งดู นี่ <laughs> คักบ่พี่น้องSnow covered where you can't see มันมีเต็มไปอยู่ ไม่พอมันอยู่ในนี่เนาะย่น เดี๋ยวเอานี่ก่อนมันดอกไง น้ำเป็นน้ำแข็ง โอ้ยไปแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้พามาเก็บเห็ดแล้วจ้ะเนาะมาเก็บเห็ดหูหนูกลางหิมะกลางสาย กลาง snow พี่น้องเห็ดหูหนูแช่แข็งที่เฮาไปเก็บมาแล้วจ้ะพี่น้องไก่ไปเก็บมาไก่ก็สิเอามาผัดมื้อนี้ไก่สิเอามาเฮ็ดเมนูผัด ใส่น้ำมันหอยพี่น้องผัดใส่มันใส่ผักกะหล่ำเนาะจ้าไก่ก็สิผัดจับมื้อนี้จะเป็นเมนูเห็ดหูหนูผัดใส่กะหล่ำจ้าพี่น้องไปเฮามาผัดกันเลยจ้าพี่น้อง ไก่เก็บมาแล้วเด้อจ้าพี่น้องไก่ก็สิมาล้างทำความสะอาดเนาะจ้าพี่น้องเนาะแล้วไก่ก็สิก่อนที่สิไก่สิเอาไปปรุงอาหารเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนที่ไก่สิเอาไปปรุงอาหารไก่ก็สิต้ม จักประมาณ10นาทีก่อนนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเห็ดหูหนูป่าไก่ก็อยากสิ ให้มันมั่นใจที่สุดอะเนาะจ้ะเนาะไก่ก็สิเอามาต้มก่อนที่สิเอาไปปรุงอาหารจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามา ต้มกันเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้าไก่ก็เตรียมน้ำไว้แล้วจ้ะพี่น้อง ประมาณ5หรือ10นาทีนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเห็ดหูหนูมันกับ ต้มจังใดมันก็บ่เปื่อยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันน่ะอยู่ในสภาพแบบนี้เนาะ มันสิกรอบคือเก่าดอกจ้ะพี่น้องแค่เฮาต้มเอาน้ำป่ามันออกเนาะพี่น้องเนาะล้างทำความสะอาดจักหน่อยจ้า ได้แล้วเฮาก็เอามาผัดกันเลยค่ะ ตั้งไฟได้เลยค่ะ ผัดเห็ดหูหนูใส่ผักกาดกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ปะเฮาไปกินข้าวกันจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ไก่กะพาพี่น้องมาเข้าป่าคือเก่าเด้อพี่น้อง แต่ไปเก็บเห็ดหูหนูแช่แข็ง เอามาเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้อง กะสิหน้าตากะสิเป็นตาแซ่บแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้กะฝากไว้คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่แหน่เด้อจ้า แล้วกะสิพาไปหาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ อีกจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า